สวัสดีค่ะ ลูกหลานหลวงปู่ดู่ทุกท่าน กำลังจะทำคลิปไม่มีแดดละ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะให้กำลังใจสำหรับคนที่เข้ามาสวดใหม่ๆนะคะก็ อนุโมทนาสาธุบุญด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง เป็นการตอกย้ำ ความมั่นใจให้ตัวดิฉันเองมากขึ้นแล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเพื่อเป็นกำลังใจ ให้คนที่ มีกิจการงาน ที่ กิจการของตัวเองนะคะพวกทำขายของหรืออะไรก็ตามดิฉันไปเจอคลิปพี่คนหนึ่ง เขาพูดเกี่ยวกับ เรื่องเกี่ยวกับคาถาจักรพรรดิเนี่ยค่ะพี่เขาเพิ่งทำคลิปได้น่าจะ 2-3 คลิปมั้งคะ จำชื่อไม่ได้อะเพราะว่า <laughs> เห็นโดยบังเอิญแล้วก็เลยคลิกเข้าไปดู พี่คนเนี้ยเขา ทำมีกิจการเป็นของตัวเองค่ะเขาทำเกี่ยวกับขายอุปกรณ์ก่อสร้างอะไรเงี้ยค่ะและพี่เขาบอกว่า มีเพื่อนแนะนำให้สวดคาถาจักรพรรดิ พี่เขาก็เลยสวดพี่เขาบอกว่าหลังจากที่สวดไปแล้ว ของที่พี่เขาขายดีอยู่แล้วค่ะคือร้านพี่เขาเนี่ยขายดีอยู่แล้วแล้วก็ พี่เขารู้สึกว่าขายดีมากยิ่งขึ้นทั้งที่ ปีที่แล้ว62ใช่ไหมคะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีพี่เขาบอกว่าไม่น่าเชื่อร้านพี่เขาก็ยังขายได้เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ได้มากกว่าปีก่อนนู้นที่พี่เขายังไม่สวดอะไรเงี้ยค่ะดิฉันก็บอกว่า ก็ คือก็เลยอยากมาเล่าให้ท่านฟังให้บางท่านที่แบบมีปัญหากับ กิจการงานที่ตัวเองทำอยู่ ขายของหรือว่าทำอะไรก็ตามหรือแม้กระทั่งงานบริษัทเหมือนน้องที่ดิฉันเคยเล่าให้ฟังว่าเกี่ยวกับน้องเกี่ยวทำงานเกี่ยวกับงานขายอะค่ะก็คือต้องทำยอดใช่ไหมคะพวกขายของอะไรเงี้ย น้องก็บอกว่าน้องขอได้ เรื่อยๆแต่คือเราขอแล้วเราลงมือปฏิบัติด้วยนะคะก็คือเราทำงานด้วยแต่ว่าหมายถึงว่างานที่มันจะยากๆมันก็ทำได้สมมติว่า เราไปเสนอขายที่ไหนแล้ว ยากๆเนี่ยเราก็ขอท่านก็ทำได้เหมือนน้องคนที่ทำเค้กอะค่ะน้องเขียนมาเล่าบอกว่าหลังจากที่ดิฉันเล่าไปน้องก็บอกว่าขอบคุณมากนะคะพี่ที่ไปเล่าเรื่องของหนูให้เป็น กำลังใจให้แก่คนอื่นที่ทำกิจการแบบนี้อยู่ขายของหรือทำอะไรอยู่ น้องเขาบอกว่า ตอนนี้น้องเขาได้ออเดอร์จากโรงแรมด้วยให้ทำเป็นของแบบ เขาเรียกว่าอะไรคะเหมือนของชำร่วยอะค่ะเป็น เหมือนของชำร่วยที่ให้กับลูกค้าอะไรเงี้ยค่ะทำเป็นพวกเนี้ยค่ะน้องบอกว่าดีใจมากเลยแบบ ไปเพราะว่าเหมือนน้องเขาจะเปิดร้านใหม่ไม่แน่ใจเพราะเขาบอกว่าเขาไปติดต่อสถานที่เปิดหาร้านหาที่ทำเลอะไรเงี้ย ยากมากเลยแต่ว่า ในที่สุดเขาก็ได้ในสิ่งที่เขาต้องการเขาคาดหวังไว้อะไรเงี้ยค่ะคืออยากได้แบบนี้แบบนี้แต่เขาบอกว่า เหมือนคิดสูตรเค้กคิดสูตรอะไรเงี้ยค่ะเขาบอกว่าบางทีคิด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 คือคิดแบบจนปวดหัวละ ก็คือตอนเช้ามาก็ได้คำตอบมาโดยแบบ ไม่น่าเชื่อแบบคำตอบมันก็ผุดขึ้นมาให้อะไรเงี้ยค่ะคือน้องบอกว่าจะพยายาม ช่วยเหลือตัวเองก่อนให้หาทางให้หาทางกับตัวเองก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ ถ้าหาไม่เจอก็ถามท่านแล้วก็ตอนเช้ามาก็ได้คำตอบน้องบอกหนูก็รู้สึกว่า มันจะบังเอิญบ่อยไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ น้องคนเนี้ยคือเป็นอะไรที่ดิฉันประทับใจมากเลยเพราะว่าเขาบอกว่าเขาอะทำงานทั้งทางโลกและก็ทางธรรมไปในเวลาเดียวกันคือทำเค้กด้วยทำขนมด้วยแต่ว่าก็สวดสวดตลอดเวลา ดิฉันก็เลยแบบว่าเอ้ยแบบดีใจมากเลยที่เขาทำได้แบบนั้น ก็เพราะว่าเดี๋ยวดิฉันจะเล่าอีกเคสหนึ่งเมื่อเช้าพี่คนหนึ่ง แกมาเขียนเล่าให้ฟังแกบอกว่าเนี่ยแต่ก่อนนะพี่ได้ยินเราพูดบอกว่า พระคาถาจะขึ้นมาโดยอัตโนมัติในจิตเรา พี่เขาบอกว่าพี่ยังงงอยู่ว่าจะขึ้นมาได้ไงและทีนี้พี่เขาบอกว่าตอนนี้พี่เข้าใจแล้วว่าพระคาถาดีดขึ้นมานะเป็นยังไง พี่เขาก็เลยบอกว่าดิฉันก็เลยแนะนำพี่เขาบอกว่า ถ้าดีดขึ้นมาอย่างนี้ก็ขอให้พี่สวดสวดสวดต่อไปเลยนะคะดีดขึ้นมาตอนไหนก็ให้เราสวดหรือว่าเวลาถึงแม้แต่ไม่ดีดถ้าเราไปสถานที่ต่างๆเราก็สวดแผ่ไปเลยอะไรเงี้ยเป็นการ ทำบุญนะคะทำบุญ แผ่ให้กับโลกวิญญาณตัวเราเองได้ด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่เขาก็เลยถามว่าถ้าพี่ไปโรงพยาบาลอย่างเงี้ยไปหาหมอเงี้ยค่ะในช่วงที่รอหมอพี่ก็บอกว่าพี่เขาก็จะนั่งสวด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 ในใจนะคะดิฉันเขาบอกว่าจะพวกโลกอีกโลกหนึ่งจะได้บุญกุศลไหมดิฉันก็บอกว่าอย่างนั้นก็ดีมากเลยค่ะเพราะว่า โรงพยาบาลหลวงตามาบอกว่าเป็นศูนย์รวม ของวิญญาณต่างๆใครตายก็อยู่ที่นั่นอยู่ที่นั่นอะไรเงี้ยค่ะก็เลย บอกให้พี่เขาบอกว่าบอกให้พี่เขาว่าสวดไปเลยค่ะถ้าวันไหนที่พี่ได้ไปตามสถานที่แบบเนี้ยหรือว่าสถานที่ต่างๆที่เราผ่านไปอะไรเงี้ยเราก็สวดแผ่ไปหมดเลย เหมือนดิฉันขึ้นไป ดิฉัน พวกฝรั่งเขาจะชอบขับรถขึ้นไปบนเขาสูงๆอะไรเงี้ยค่ะไปดูวิวช่วงนี้เป็นหิมะใช่ไหมคะหิมะเยอะก็ขึ้นไปนู้นยอดเขา หรือ บุกป่าฝ่าดงไปไม่มีถนนหนทางนะคะก็ไปตามทางเกวียนของม้านะคะที่เขาไปลากไม้ในป่าลึกๆพวกนี้ก็จะขับ โฟร์วิลค่ะสูงๆขับโฟร์วิลขึ้นไปบนเขาสูงๆบนยอดเลยพวกเขาก็มาพักกันตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นดีใจอุ้ยสวยนู่นนี่นั่นธรรมชาติดิฉันนะคิด อยู่อย่างเดียวอุ้ยแถวนี้มีจาตุมเยอะไหมเนี่ยแล้วดิฉันก็สวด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 อีกดิฉันก็เลยตลกว่านะ คนที่เขาไม่สวดมนต์เขาก็จะมองเห็น สนุกสนานกับวิวทิวทัศน์รอบข้างแต่เราสวดมนต์เราก็เลยคิดเห็นแต่ว่าเราจะต้องสวดให้พวกเทวดาจาตุมพวกวิญญาณที่ตกค้างอยู่แถวนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาคิดดูแล้วก็ขำเนาะ ขำในที่นี้หมายถึงว่า คนสองประเภทมาอยู่ด้วยกันแล้วเราก็จะมองเห็นความแตกต่างนี่เป็นการพิจารณาอีกแบบนึงนะคะคือพิจารณาคนที่สวดมนต์กับคนที่ไม่สวดมนต์ คนที่อยู่กับ โลกปกติกับคนที่แบบติด พระคาถาติดในจิตเราเวลาเราไปไหนก็เราจะคิดถึงสิ่งบริเวณนั้นว่ามีอะไรมีเทพมีพรหมมี วิญญาณโลกต่างๆเป็นแบบไหนนะที่ตรงนั้นเราก็จะสวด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 แผ่ให้เขาดิฉันก็เลยขำคือมันก็ได้ความคิดนะคะว่า เนาะ โลกอีกมนุษย์ธรรมดาเนี่ยเราก็จะลืมอีกภพภูมิหนึ่งก็คือไม่ได้สวดไม่ได้อะไรให้เขาก็คือ แต่ดิฉันไปกับเขาดิฉันก็ จะนิ่งแล้วก็นิ่งนิ่งมันเป็นโดยอัตโนมัตินะคะเราไม่ได้ทำเองมันจะนิ่งแล้วก็เราก็จะคอย จับคลื่นรอบๆบริเวณที่เราไปว่าเป็นแบบไหน เป็นคลื่นแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ เนี่ยแหละค่ะเป็นการพิจารณาอีกแบบนึงถ้าเราสวดไปนานๆมันจะเป็นแบบเนี้ยขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติฉะนั้นดิฉันก็เลย อยากให้คนที่สวดใหม่ๆนะคะ ให้สวดจนพระคาถาเป็นเนื้อเดียวกันกับจิตเราบางคนเห็นไหมคะบางคนเขาจะติดคำว่าพุทโธพุทโธพุทโธตลอดทุกขณะจิตที่ระลึกได้หรือว่า เหมือนที่พระท่านสอนเรานะคะว่า เดินก้าวเดินไปไหนมาไหนให้ท่องคำว่าพุทโธตลอด เนี่ยค่ะพระคาถานี้ก็เหมือนกันถ้าสมมติว่าพระคาถาเป็นเนื้อเดียวกันกับจิตเราแล้วเราจะท่องแบบนี้ตลอดถ้ามันดีดขึ้นมาก็จะท่อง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 เราไปไหนเห็นอะไร มันก็จะดีดขึ้นมาเป็นแบบนี้ค่ะ ตอนแรกที่น้องสาวดิฉันอะฟังหลวงตาม้านะคะน้องก็บอกว่าหุ้ยใครจะไปทำได้คะแบบพระคาถาดีดขึ้นมาแล้วก็สวดตลอดเวลาเลยขนาดเนี้ยทำไม่ได้หรอกค่ะมนุษย์ปกติคงจะไม่พระคาถาคงจะไม่คือใจเราอะคงจะไม่สวดตลอดเวลาขนาดนั้น น้องบอกว่าน้องก็ค้านแล้วทีเนี้ยน้องก็เลยสวดสวดสวดจนพระคาถาติดใน พระคาถาเป็นเนื้อเดียวกับจิตเราแล้ว น้องสาวมาบอกดิฉันเนี่ย <laughs> ดิฉันก็บอกว่า มันไม่มีหรอกมันจะเป็นไปได้ไงใครจะไปสวดคาถาได้ตลอดเวลาขนาดนั้นใครจะไปสวดได้ไม่มีหรอก ก็คือเอาง่ายๆคือตอนที่เราไม่สวดน่ะเราค้านเต็มที่เลยค่ะว่าไม่สามารถทำได้ <laughs> ดิฉันคิดว่าก็มีแต่พระเท่านั้นแหละที่ทำได้พระท่านทำได้เพราะว่า ท่านปฏิบัติแล้วจิตท่านนิ่งเราดิฉันคิดแบบนี้น้องสาวบอกว่าฉันไม่แปลกใจหรอกเราไม่แปลกใจหรอกที่เธอน่ะที่เธอคิดแบบนี้เพราะว่าเราคิดมาก่อน หลังจากที่ดิฉันมาสวดแล้วถึงรู้ว่าเฮ้ยจริงแฮะ มันเป็นแบบนั้นจริงๆก็เลยอยากให้ทุกท่านน่ะสวดจนให้ติดสวดให้ติดปากแล้วก็ตั้งจิตแบบที่ว่า เราจะสวดตลอดชีวิตทุกขณะจิตที่ระลึกได้เวลาเราสวดไปนานๆเนี่ยค่ะ เราอ่ะจะไม่เกิดการเบื่อจะไม่เกิดการขี้เกียจเพราะว่าดิฉันเนี่ยเป็นคนที่ขี้เกียจสวดมนต์ค่ะดิฉันรู้ตัวดี ฉะนั้นดิฉันก็เลยกินเดินนั่งนอนดิฉันก็จะสวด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 คือระหว่างวันที่เราทำอะไรอะค่ะกวาดบ้านถูบ้านทำความสะอาดหรือว่าทำอะไรก็ตามเราก็จะดีดขึ้นมาก็สวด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 หรือแม้แต่ไม่ดีดเราก็พยายามจะ ให้จิตเราไปสวดพระคาถาตลอดเวลา เท่าที่ทำได้นะคะ เหมือนเดินออกไปข้างนอกก็สวดอะไรเงี้ยค่ะและทีเนี้ยถ้าคนที่ทำแบบนี้จนติดเนี่ยค่ะเขาจะไม่ขี้เกียจเลยค่ะเขาจะไม่รู้สึกว่าอุ้ยเบื่อว่าต้องสวดอุ้ยเหนื่อยจังเลยอุ้ยไปดูหนังก่อน <laughs> ไปดูละครก่อน ดิฉันก็ดูค่ะแต่ดิฉันก็สวด <laughs> บางทีก็ดูละครด้วยสวดด้วยแต่ว่าเวลาเราดูเราเหมือนเราจะมีปัญญามากขึ้นว่าเฮ้ยโลกมนุษย์ถ้าดูหนังที่แบบมันกรีดกราดกรีดกราดเนี่ยเราจะรู้สึกรำคาญมากแบบ เหมือนหนังอะไรที่มันตะโกนตะโกนแบบ ผัวเมียแย่งตบตีกันเราจะรำคาญมากแต่เราจะคิดว่าเออนะโลกมนุษย์ มีแค่นี้แหละเออรักโลภโกรธหลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะคิดไปทางธรรม มันจะเป็นเองค่ะโดยที่เราไม่ต้องบังคับเลยถ้าเราสวดจนติด ในแบบนั้นแล้วอะไรเงี้ย นี่แหละค่ะก็เลยถ้าเราสวดติดแบบเนี้ยจิตเราอ่ะจะสวดจนวันตายเลยค่ะเราจะไม่รู้สึกขี้เกียจเลยเราจะรู้สึกสงสารจะเกิดความสงสารกับ ภพภูมิอีกภพภูมิหนึ่งหรือว่าถ้าใครยิ่งสัมผัสวิญญาณพวกอีก ณที่หนึ่งได้จะรู้สึกเวทนาสงสารพวกเขามากเลยอะไรเงี้ย มันเป็นการบางคนอาจจะว่าเป็นบ้าหรือเปล่าไปสวดให้เขาแต่จริงๆแล้วเป็นการสร้างบุญบารมีให้ตัวเราเองเป็นการสะสมบุญให้ตัวเราเองค่ะเวลาเราละโลกลาจากโลกนี้ไป คือบุญนั้นแหละ